เพชรหมดอีกแล้ว มันไม่เหลือเพชรให้สุ่มอีกแล้ว ทำไมมันเกลือจังวะ
มาเติมร้านพวกเราสิ
ร้าน Roblox Shop TH บริการเติม Robux แบบ ID บวก pass rate 6-7 ร้าน Maru Shop บริการเติม Robux แบบ ID บวก pass rate 7 และยังมีบริการกด gift map ต่างๆ rate 7 นะคะ ร้าน Dog Bug Shop บริการเติม Robux แบบ ID บวก pass rate 7 และบริการกด gift map All Star Tower Defense rate 7 ด้วยค่ะ ร้าน Picky Shop บริการกด gift map ต่างๆ rate 7-9 และบริการเติม Robux แบบ ID บวก pass rate 6-7 ทุกร้านลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแฟนเพจพี่ด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่ใน map All Star Tower Defense นั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับก็ลงคลิปช้านิดนึงนะครับเนื่องจากอะไรครับผม เล่นเก็บเงินเพลินไปหน่อย เลยลืมทำคลิป ก็คลิปนี้นะครับก็จะมาสอนลงนะครับเจ้า Trial Mode 3 นั่นเองนะครับ ก็อย่างแรกนะครับน้องต้องมีเลเวลที่ เกิน 45 ขึ้นไปนั่นเองนะครับผม เย่45 เย่ เป็นผู้เล่นใหม่ไม่สามารถเล่นได้แน่นอนนะครับโหมดนี้ค่อนข้างยากนะต้องบอกเลยว่า ยากจัดๆนะครับผมก็ประมาณนี้นะก็ ก่อนจะ เขาเรียกไงก่อนจะไปสอนนะครับเราก็ต้องรีวิวตัวเขาก่อนเนาะก็เนี่ยครับถ้าชนะแล้วน้องจะได้โดฟลามิงโก้ตัวนี้นั่นเองนะครับ นี่คือ stat ของเขาเวล1ของเขานั่นเองนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันก่อนนะครับผมว่าเป็นยังไงเนาะสำหรับเจ้าโดฟลามิงโก้นั่นเอง โอเคเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวเจ้าโดฟลามิงโก้นั่นเองนะครับผม อันนี้ก็คือโชว์ก่อนให้อิชาเล่นๆก่อนนะครับก่อนที่น้องจะดูคลิปพี่แล้วน้องจะแบบผ่านไปได้อย่าง easy นั่นเองนะครับผม ลงนะครับขั้นแรกนะราคาโคตรแพงนะครับ2,600 เนาะลงมานะครับ damage 100ครับวินาทีที่ตี1วินะครับระยะ26นั่นเองนะครับผมตีค่อนข้างเร็วนะครับ damage ค่อนข้างน้อยนะครับส่วนตัวนะก็ไม่ได้คิดว่าเยอะมากนะครับในราคานี้ ระยะก็แคบนิดนึงนะครับอัพขั้นต่อไปครับผมเพิ่ม damage และระยะนั่นเองนะครับผม ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยนะครับ อัพขั้นต่อมาครับ คราวนี้ครับลดวินาทีที่ตีลงอีกครับ 0.1 ครับตีเร็วขึ้นนั่นเอง ก็ เพิ่ม damage กับระยะแค่นั้นเหมือนเดิมครับผมอัพอีกหนึ่งขั้นครับผมก็คือขั้นสุดท้ายก็เพิ่ม damage ระยะแล้วก็วินาทีที่ตีนะครับซึ่งก็ตีเร็วมากๆครับ 0.7 วินะครับก็ตีแบบรัวๆมอนออกก็เกิดตีตีตีรัวๆเลยนะครับ อาจจะไม่เร็วเท่า โทกะนะครับแต่ตีเร็วเท่ากับอิจิโกะคุโรซึกินั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้เนาะ สาวยับยับอ่ะบอกเลย ก็ถือว่าโอเคนะ แต่ถามว่าผู้เล่นใหม่ควรมีไหมแล้วหรือควรเอาไปใช้ไหม ไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะว่าถ้าไปเทียบกับตัวละครที่แบบใกล้เคียงราคากับเขานะครับ เช่น มีฮอกนะครับ มีฮอกเก่งกว่านี้เยอะครับ แบบระยะในการตีนะครับ ที่ต่างกันแบบ เป็นเกือบร้อยแรงอ่ะร้อยระยะ แล้ววินาทีที่ตีอาจจะตีเร็วกว่าก็จริงครับผม damage คุณก็เหมือนเขาตีทีเดียวอะครับ ก็ประมาณนั้น คุณตีไป3ทีเขาตีไปทีตีไป4ทีเขาตีไปทีหนึ่งครับ คือมันใกล้เคียงกันมากๆครับ แต่เรื่องระยะแล้วการฟันเป็น AOE ครับเขาจึงได้เปรียบค่อนข้างเยอะนะ ถ้าพูดในเรื่อง ความรู้สึกส่วนตัวนะครับ แต่ก็อย่างว่านะครับ ก็เป็นเจ็ดเทพเหมือนกันนะครับ แต่นั้นเขาแบบระดับ4จักรพรรดินะครับ ไม่ถึงพูดผิดอวยมีฮอกไปหน่อย ใครๆก็บอกอะไรนะโยรุคือโนหนึ่ง ไปไหนก็โยรุโยรุพี่เห็นจนเบื่อแล้ว เมื่อไหร่จะมีดาบอื่นบ้างอ่ะก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าโดฟลามิงโก ความสวยงามเนี่ยพี่ยกให้เลยนะครับ perfect มากๆทำออกมาค่อนข้างสวยนะครับ พี่ก็จะถ่ายรูปถ่ายไม่ได้วะเดี๋ยวประมาณนี้ละกันนะครับโอเค เป็นไงหลังจากดูรีวิวโดฟลามิงโกอยากได้กันยังอ่ะ อยากได้กันแล้วก็มาดูวิธีทำครับผมอย่างแรกนะครับให้เรามาตรงนี้นะ Trial Mode นะครับ ขี่ยานไปขี่ยานไป อันใหม่ยังไม่ได้เลยอ่ะเดี๋ยวรอทำคลิปก่อนนะใกล้แล้วล่ะจริงๆก็ได้แล้วล่ะแต่ acting อยู่ว่ายังไม่ได้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวก็ขึ้นมานะครับนี่เห็นไหมว่า Trial Mode โหมดใหม่นะครับก็อยู่ที่ level 45 นั่นเองนะครับผม ก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับผมอ่ะ ก็เข้ามานะครับก็เข้าไปก็เสียบไปเลยเสียบไปปุ๊บนะมันเป็นด่านของ เดดโรซ่านั่นเองเนาะเข้าไปนะครับก็ยืนนิ่งๆรอสักพัก มันดูตัวเลขไม่ได้นะไอ้ด่านเนี่ยพี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าถ้ามันถึงดูตัวเลขไม่ได้ ทั้งที่ด่านอื่นดูตัวเลขได้นะฮะ เดี๋ยวเราก็เข้าไปข้างในนะครับข้างในต้องบอกก่อนนะว่าคลิปเนี้ย ข้างในอ่ะพี่อาจจะพูดไม่ค่อยเยอะนะครับเนื่องจากอะไรครับอย่างแรกครับ เกมต้องโฟกัสนะครับเนื่องจากมันต้องมีเขาเรียกอะไรการดูตลอดเวลาเพราะว่าพี่จะสอนเนี่ยเข้าไปเนี่ยคือการจบเกมที่เร็วที่สุดนะครับเท่าที่ทำได้ละ ไม่รู้จะมีอะไรเร็วกว่านี้ไหมถ้ามีคนอื่นเร็วกว่านี้ก็คือคนที่เวลเยอะกว่าพี่นั่นเองนะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเทคนิคอันนี้ ก็ไปขอเตอร์มานะครับก็ไม่เชิงขอหรอกไปถามมาว่าเขาใช้แผนอะไร เขาก็บอกมาแบบเอ้ยแผนนี้ครับแต่เขาบอกไม่บอกนะว่าวางตรงไหนนี่เขาไม่บอกสูตรพี่ บอกตัวมาก็เสร็จพี่แล้วพี่ก็เรียบร้อยกู test ดิ <laughs> พี่ก็เลยลองมาปุ๊บก็เขาเร็วกว่าพี่เยอะอยู่นะครับเตอร์เขาก็ประมาณ12นาที13นาทีนะครับก็ ต้องบอกก่อนนะว่าเตอร์เขารับบริการ อะไรรับฟาร์มด้วยนะ เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีโปรโมทเกี่ยวกับ กลุ่มนะครับที่เป็นกลุ่มเขาเรียกว่าไงครับกลุ่มฟาร์มนะครับว่าฟาร์ม All Star Tower Defense เนี่ยแหละแบบ พาลงดันนู้นพาลงดันนี้นะครับก็สามารถไปดูท้ายคลิปได้นะเดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์คุยกันท้ายคลิปตอนจบลงดันเสร็จนะครับอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูข้างในหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างครับผมโอเค ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับ ก็ อย่างที่บอกนะครับแผนนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็วางเจ้า S อย่างเดียวครับ S หมัดเพลิงนี่ครับผมทำไมถึงต้องวาง S นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะให้ดูนะครับผมว่าทำไม เนาะ S นี่ทุกทีวางตรงไหนวะตรงนี้เนาะ วางตามพี่เลยก็ได้นะครับ หรือวางแบบใกล้เคียงก็ได้เนี่ย ไม่จำเป็นต้องแบบเหมือนกันเป๊ะๆอะไรขนาดนั้นนะ นี่ครับ wave แรกครับ มีตัวแอบมาเลยนั่นเองครับผม เนี่ยแหละมัน peak อยู่ตรงนี้แหละ สิ่ง peak ของมันคือตรงนี้ แล้วหลายคนก็เลยงงอ้าวแล้วทำไมต้องมาเอวางตัวอื่นก็ได้แล้วค่อยเอามา เอครับเป็นตัวหนึ่งที่มันซัดได้ทั้งตัววิ่งไวแล้วก็ เขาเรียกว่าตัวบนอากาศเนาะซึ่ง มันอาจจะ ไม่ค่อยได้ดีเท่านะสึนะครับหมายถึงตีเป็น AOE แบบหมูหมูเนาะบนพื้นนะครับ แต่มันก็ตีติด burst เหมือนกันนะครับ และ damage มันค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าอัพไปหนึ่งขั้นเนี่ย damage มันมหาศาลมากเลยในการเผาไฟของมันนะครับ เราก็กดข้าม wave รัวๆเลยนะอ่ะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก กดข้าม wave รัวๆแล้วก็ตั้งpriority เป็นstrongest นะครับ แค่นั้นแหละ ก็รอครับ จริงๆก็ วาง เอสอีกตัวหนึ่งก็ได้นะ แต่เรารีบหิวเงินนะ แบบเวอร์ชันหิวเงินก็ วางบลูมาไปเลยนะครับ แล้วเราก็รอครับ มอนชุดนี้มาก็ตีเหมือนเดิมครับ กดข้าม wave อีกครับผม ซึ่งอ่ะเราก็สามารถกดอัพตอนอันนี้ได้บลูมาก็จะได้ตังค์เพิ่มอีกนะครับผม ประมาณนี้ ซึ่ง ประมาณ wave ที่ 4 ครับ มันจะมีมอนเขาเรียกว่าอะไรนะ ที่เป็นแบบ power เนาะมันต้องอัพขั้นนะครับ ซึ่งเรากดข้าม wave รัวๆเงี้ย แล้วมอน power ก็กว่าจะเดินมาถึงนะครับ เราก็อยู่ประมาณที่ wave 7 wave 8แล้ว ก็ไม่ต้องรีบครับ ก็ค่อยยังไม่ต้องอัพมาก ก็อัพแบบตัวธรรมดาลงไปก่อน ธรรมดาธรรมดาลงไปแบบเยอะๆก่อนนะครับ เพื่ออะไรตีช่วยกันตีครับ มันจะได้แบบเคลียร์มอนง่ายๆเนาะตอนช่วงแรกๆนะครับ ไปครับ วาง มาก่อนช่วงแรกไม่ต้องรีบ สัก3ตัว แล้วก็ค่อยมาอัพบูมาอีกทีหนึ่งเนาะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็อัพตัวแบบช่วงข้างหลังเนี่ยแล้วค่อยมาเทข้างหลังเนี่ยเยอะๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่มอนเนี่ยมันโหดมากๆเลยคือช่วงท้ายๆนั่นแหละ เราก็ต้องทิ้งเอสไว้ข้างหลังนิดนึงครับกันหลุดเนาะ พวก wave 10 กว่าๆเนี่ย เอสก็อย่าลืมนะครับปรับด้วยเนาะเป็น strong อุ้ยอันนี้อัพบูมาเลยเราไม่ต้องถึง3ตัวหรอกอัพบูมาก่อนหิวเงิน พอดีหิวเงินเสร็จแล้วเหลือก็อัพต่อครับ โอเค ตอนอะไรตอนละ มันบินช้าเห็นไหม ดูดี power เพิ่งออกเองอะเป็นไง เราไม่ต้องรีบอัพเลยเว้ย อัพแบบอัพเห็นไหมนี่ wave 5แล้วอะทั้งที่ wave 4มันออกมาแล้วใช่ปะ หรือเพิ่งออกมาอยู่เนี่ยกว่าจะเดินมาถึงครับเราอัพไปไกลแล้ว นะ กว่าจะมาถึงข้างหลังอะเนาะ แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ กดข้าม wave เรื่อยๆครับเช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวรอกดข้าม wave อีกอันหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราเริ่มมาไล่อัพตัวละครเราได้ละ เพราะว่า ไอพวกตัวเนี้ยมันจะเป็นอะไรนะ power is power นะครับเราอัพไปก่อนเลยครับตัวหลัง1ตัวฮะจัดไป ก็อย่าลืมปรับด้วยนะครับทั้ง3ตัวเลย วาง4ก็ได้วาง5ก็ได้ครับแล้วแต่สะดวก นะแต่ถ้าเอสใครเวลเยอะวางนิดเดียวก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องวางเยอะ นี่คือเอสเวลน้อยมากๆนะครับก็เลยต้องวาง เยอะหน่อย เพราะบางครั้งมอนมันออกมาซ้อนกันนะครับแล้วเอสมันตีไม่ทันเนาะ ก็วางเยอะๆนิดนึงแยกๆอะไรประมาณนี้ วางไว้เอสอีกอันหนึ่ง เอาเฮ้ย เปิดมาก็ยิงเลยอะไรประมาณนี้ อะไรข้างหลังเราก็เราอัพครับอัพขั้น ปุ๊บตังเด้งโจโจ โอเคปุ๊บแล้วเราก็อัพบูมาลงมาอีกครับ เพราะอะไรเราเล่นเกมไวเนาะพอเกมไวเนี่ยเราไม่ต้องมานั่งอัพบูมาเต็ม1ตัวนะครับ พอเราอัพขึ้นได้ก็อัพขึ้นไปเลยนะครับเพราะว่าเราเล่นแบบกด skip รัวๆนะครับ มันเลยต้องใช้อย่างนี้เนาะ ช่วงประมาณที่ wave ที่8 wave ที่9นะครับ ก็ยังไม่ได้ทำอะไรครับก็ดันอย่างเงี้ยอยู่ไปเรื่อยๆสักพักหนึ่ง อันนี้เฮ้ยไม่ไหวละ ช่วยหน่อยอะไรแบบเอามาตีหน่อย อัพขั้นไปหน่อยก็ดีจะได้แบบช่วยตีกัน นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวไอ้ตัวนี้มันตี power คนเดียวนะ มันจะตีไม่ทันเอานะครับ โอเคอัพข้าม wave ลืมเลย ข้าม wave รัวๆเลยนะครับเห็นปุ๊บข้ามเลยข้ามเลย มันจะจบเร็วมากๆมีจบ2แบบครับคือแพ้แล้วก็จบอีกแบบหนึ่งครับคือชนะนั่นแหละเอง <laughs> โอเคตีไปเอ็ดมัดเพลิงของฉัน เนี่ยมอนมันเยอะเห็นไหม เยอะมากเลยเนาะ เดี๋ยวเอสเนี่ยหลังๆมันจะตีไม่ทันไป เดี๋ยวเราต้องเอาเมกุมินมาลงครับแล้วก็ระเบิดตู้มนะครับเป็นโกโก้คันเนาะ เขาเรียกว่าระเบิดร่วมด้วยช่วยกันนะครับ วางสักตรงนี้นะน่าจะโดนทุกตัวนะครับ มา เมกุมินตัวละครราคาถูกนะครับ ประมาณ 4,000 ก็ได้แล้วซึ่งแบบถูกมากๆเลยแล้วสามารถระเบิดได้นะครับและรุนแรงมากๆทำ damage มหาศาลสุดๆไปเลยครับ ทำให้เราเล่นง่ายขึ้น โคตรๆนะครับสำหรับโหมดนี้ wave ข้ามต่อไปมาอย่าง ตึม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 เรารอ ข้าม wave มา ไม่มาสักทีอัพก่อนเลยละกัน อ่ะ ข้าม wave มาเราค่อยอัพเมกุมิน โอเคเสร็จแล้วครับเราก็ กดระเบิดเลย มันจะร่าย10 วินะครับรอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวมันจะตุ้มตามเองนะพอเอสเราหลุดแล้วประมาณ wave ที่10แบบไม่ไหวแล้วจะล้มอะไรประมาณนี้ ตู้มนะครับ แล้วเราก็รอครับไม่ต้องรีบแล้วมาก ไม่ต้องรีบมากช่วงนี้ก็หาเอสมาวางเสริมไปครับ วางเสริมไปให้มันแบบตี ตอดครับ ไม่ต้องอัพขั้นเนาะ ให้มันตีตอดช่วยๆมาครับ เพราะเอสตัวหลังๆจะได้ตีสบายครับผมกดข้าม wave ไปฮะ เนี่ยช่วงเนี้ยมอนมันจะมาออนอยู่ตรงนี้เว้ยเนี่ยแหละมันคือจุดที่เมกุมินเราต้องลงครับผม แล้วเราก็จะระเบิดครับผม ปืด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  โดนนะตรงนี้เลือดแบบยังหลักร้อยอยู่อะ เมกุมินพี่ว่า20นะครับผม ตูมหายหมดครับ มันดีอย่างหนึ่งด้วยนะครับก็คือเอามาไว้เคลียร์พวกตัวโคนนะ พอเอสเนี่ยตีตัวโคนไม่ได้เรื่องเลยนะฮะ ต้องพูดเลยว่าไม่ได้เรื่องนะครับ มันตีตัวโคนไม่ไหวอะประมาณนี้แล้วกัน สำหรับเอสนะครับ ข้ามเว็บไป รอตังค์อีกชุดหนึ่ง ปุ๊บ อันนี้เราเริ่มวางตัวละคร damage แล้วครับผม ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่พี่เอามาตีบอสนั่นเอง ก็คือ โคโยเต้นะครับ โคโยเต้สตาร์ ปึ๊บปึ๊บ วางหลายตัวหน่อยนะ เมกุมินเนี่ยเอาไว้เคลียร์มอนนะครับไว้เคลียร์มอน ส่วนไอ้พวกตัวละครที่เหลือเนี่ยเอาไว้ตบบอสครับ จริงบอสด่านนี้โหดมากติดแค่อย่างเดียวครับบอส อย่างอื่นไม่ติดหรอกติดบอสอย่างเดียวนั่นแหละ โหดเหลือเกิน เอาไป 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 นะเมกุมินเราก็โหลดเสร็จแล้วตัวนี้เห็นไหม เราใช้เมกุมินไม่เยอะมากครับประหยัดครับ เน้นช่วยกันประหยัดนะครับ เราลงเมกุมินระเบิดไปเลยอันนี้ ลูกนี้ ตู้ม ตุ้ม แล้วก็ตัวนี้ระเบิดไปเล่นๆไปก่อน เดี๋ยวเราจะเอาระเบิดหลักอีกตัวหนึ่งวางไว้ตรงนี้ครับ หลุดมาเยอะเลยอ่ะโอเคระเบิดเราทำงานละ เดี๋ยวเรารอเออร์วินเรานะครับทำงานนะ เพราะว่า ตังค์เราหมดแล้วอะ เราต้องขายแล้ว คือเห็นไหมเลือดมันเยอะมากเลยอะ จะตีชนะไหมอันนี้ไม่รู้ ดวงล้วนๆส่งมาส่งพลังมา จุ๊บ โอเค เดี๋ยวทั้งหมดปุ๊บเราส่งขึ้นมาอีกนะครับ ใครมีลูฟี่จะจบง่ายกว่านี้เยอะครับ ถ้าใครมีลูฟี่นะครับแบบเวลเยอะๆกว่านี้นะ ซึ่งของพี่มันเวลน้อยครับมันก็เลยจบยากนิดนึง โอเคชุดนี้น่าจะจบละ จบเถอะพ่อ โอเคก็ประมาณนี้แหละก็15 นาทีครับก็จบละสำหรับของพี่ ไม่ยากมาก อ่ะก็ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าโดฟามิงโกนะครับผม15 นาที easy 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 นะครับผมอ่ะ จิ้งจองโอเค โอเคครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะมาอธิบายเชิงลึกให้อีกทีหนึ่งนะครับเนื่องจากหลายคนอาจจะเล่นแล้วดูแล้วแบบพี่ไม่เข้าใจเลยว่ะเพราะพี่ไม่อธิบายเลยเพราะอะไรครับอย่างแรกเราโฟกัสเกมต้องมองตลอดนะครับในการเล่น ช่วงแรกๆนะครับวางเอสแค่3ตัวพอครับ วางแยกนะครับไม่วางเรียงกัน เพราะว่าไฟนะครับอย่าลืมนะไฟมัน burn ค่อนข้างนานครับ มันไม่สามารถซ้อนทับไฟกันได้ มันไม่คุ้มนะครับก็เลยไม่จำเป็นมายืนใกล้ๆกันนะครับอย่างที่2นะครับผม บูมาครับน้องอัพไปเลยครับไม่จำเป็นต้องอัพให้ max ขึ้นเหมือนเวลาเราเล่นโหมด Infinity เนาะ ซึ่ง อันนี้เราไม่ได้เล่นโหมด Infinity ครับเราเล่นโหมดเกมไวครับข้าม wave เร็วที่สุดนะครับกดข้าม wave ตลอดข้าม wave ตลอดนะครับ อย่างที่3นะครับก็คือเมกุมินครับวางยังไงก็ได้ครับ ให้ดูว่ามอนตรงนั้นนะมันเยอะนะครับเราให้กดระเบิดครับแล้วดูด้วยนะว่า damage ของเราเท่าไหร่นะครับสมมุติเมกุมินเรา damage 200นะครับ ดูมอนด้วยนะครับว่าเลือดเขาถึง 2,000 ไหมถ้า เขาเลยนะครับเราต้องยัด2ตัวนะถ้าเรายัด2ตัวครับเราต้องเสียตังค์อีกตัวหนึ่งซึ่งเราไม่จำเป็นต้องไปเสียตรงนั้นเราเอาเออร์วินนะครับมากด buff ให้เพื่อเพิ่ม damage เจ้าเมกุมินครับและมันจะ ระเบิดแรงขึ้นนั่นเองเนาะ และอย่างสุดท้ายครับก็คือตัวตีบอสครับผมตัวตีบอสนะครับพี่แนะนำอยู่แค่3ตัวแล้วกันนะครับก็คือ มีเจ้า3ตัวนะอันนี้3ตัวที่พี่ทดลองมาผ่านแน่นอนนะครับก็คือเจ้าตัวแรกครับ ลูฟี่ครับผม ตัวที่2ครับผมก็คืออย่างที่บอกครับ โคโยเต้สตาร์ครับตัวนี้ครับแล้วตัวที่3ครับคือ เนซึโกะนั่นเองเนซึโกะเนี่ย แล้วเอาแบบพี่เอาถ้าเนซึโกะก็ ภายไงอ่ะจบยังไงอ่ะพี่ เอาชิกามารุออกครับแล้วก็เอาพวกดีโอหรือโทกะลงไปแทนครับแค่นั้นเนาะมันก็จะจบแหละ ง่ายดายมากๆครับแค่นี้วิธีการวางก็อย่างในคลิปที่เห็นเลย วางไม่ได้เหมือนกันเป๊ะมากก็ได้ครับหาจังหวะในการวางน้องลองทดลองดูนะครับพี่ก็ทดลองหลายรอบนะครับกว่าจะผ่านนะอันนี้ก็มีจริงๆก็มีสูตรคนให้มาครับแต่เขายังไม่บอกเคล็ดลับพี่ในการวางนะแต่เขาจบเร็วกว่าพี่นะครับสำหรับก็คือ คนเตอร์เนาะหลายคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วเดี๋ยวพี่โปรโมทเขาให้เขานิดนึงนะพอดีว่าเขาช่วยพี่หลายรอบแล้วพี่เห็นเขาว่าเขาทำธุรกิจอยู่นะครับธุรกิจอะไรเดี๋ยวเราพูดกันก่อนก็คือเขานะครับทำเกี่ยวกับ เกม All Star Tower Defense นะครับ ก็คือรับแบกนั่นเองก็คือเวลาน้องลง story mode ไม่ผ่านนะครับ เขามีจ้างนะครับ คือเคลียร์ทั้งโหมดอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวพี่ขึ้นรูปเขาอันนี้คือเขานะครับ ก็สมมติน้องอยากเล่นดาวนาเมกนะครับ เคลียร์ทั้งหมดเลยนะครับ แบบมีเขาแบกนะ ก็แค่ 10 วอลครับ เดี๋ยวเขาจะแบกน้องตั้งแต่ wave อันแรกจนอันสุดท้ายจบนะครับ แยกด่าน2วอลพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแยกด่าน2วอลคืออะไรก็อ๋อ wave หนึ่งชุดหนึ่งก็แยกด่าน ด่านเดียวก็แค่2 บาทนะครับประมาณนี้ ถ้าใครนะครับลงไม่ผ่านจริงไอ้มิงโก้เนี่ยไอ้โดฟามิงโก้เนี่ยก็ไปจ้างเขานะครับ60 วอลแป๊บเดียวน้องเขาจบแล้วคีระก็เช่นเดียวกันครับ20 วอลครับ คือต้องบอกก่อนนะว่านี่คือแบบระดับ ติด top เลยนะครับติด top น่าจะของคนไทยแหละ ติด top เลยนะก็คนติด top คนไทยส่วนใหญ่ก็รู้จักเขานะ พี่ก็รู้จักนะครับเขาช่วยงานพี่มาหลายรอบแล้ว น้องก็ลองไปติดต่อเขาดูนะครับ เดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์เพจกลุ่มเขาไว้ให้นะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ถ้าสงสัยอะไรแล้วทำตามไม่ผ่านนะครับ หรือเฮ้ยตัวละครมันไม่มีอ่ะพี่มีอะไรที่ง่ายกว่านี้ไหมก็ คงไม่มีแล้วเพราะตอนนี้น่าจะมีแค่ S ตัวเดียวนะครับ ก็พึ่ง S นะ ต้องไปหา S นะครับ ไม่มีก็ไปเหมือนอย่างที่บอกครับ หาคนไปแบกครับ มีน้องมีเงินสัก 60 บาทครับ จ้างเขางานไวก็ ราคาสูง งานช้า ราคาก็จะต่ำ มีคนจ้างหลายประเภทนะครับ แต่ถ้าอยากเน้นงานไวก็เตอร์เลยเตอร์เร็วมากๆเลยนะครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ วันนี้ bye แล้วครับ bye ครับผม